สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เรามีสาระความรู้มาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ ปากเหม็นแก้ได้ ห้าอาหารแก้ปากเหม็นแบบทันใจ ไม่ต้องเสียเงินแพงๆค่ะ กลิ่นปากใครๆก็ไม่อยากมี แต่ถ้ามีจะทำอย่างไรดี บางคนหาวิธีแก้แทบตาย ลองทุกอย่างแล้วก็ยังไม่หาย ทั้งที่ความจริงแล้วนั้นกลิ่นปากส่วนใหญ่ เกิดมาจากอาหารที่เรากินเข้าไป แล้วมันก็ไปสะสมในปากและฟัน ถ้าเกิดว่าเราทำความสะอาดไม่ดีพอ มันจะกลายเป็นปัญหาสะสมกลายเป็นเชื้อแบคทีเรีย ก่อให้เกิดกลิ่นเหม็น รวมไปถึงสาเหตุของโรคในช่องปากอีกด้วยค่ะ เพราะปัญหานี้ค่อนข้างสำคัญกับทุกคน รวมถึงผู้หญิงอย่างเราด้วย วันนี้ทางช่องของเราเลยขอมาแนะนำอาหารที่ช่วยลดกลิ่นปากให้กับทุกคนได้รู้กันค่ะ อย่างแรกเราต้องทำความเข้าใจกับกลิ่นปากก่อน กลิ่นเหม็นในช่องปาก สามารถแยกออกได้สี่แบบดังนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่ง กลิ่นที่เกิดจากฟัน ข้อที่สอง กลิ่นที่เกิดจากโรคปริทนและซอกเหงือก ข้อที่สาม กลิ่นที่เกิดจากด้านหลังของลิ้น ข้อที่สี่ กลิ่นที่เกิดจากการสูบบุหรี่ คราวนี้เราไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่านอกจากเรารักษาความสะอาดแล้ว การทานอาหารชนิดใดที่สามารถช่วยลดกลิ่นปากได้บ้าง จะมีอะไรบ้างนั้นไปชมกันค่ะ ข้อที่หนึ่ง โยเกิร์ตโปรไบโอติก ในโยเกิร์ตจะช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานได้ดีขึ้น ไม่มีสารพิษตกค้างในร่างกาย และขจัดกลิ่นปากไปได้เช่นกันค่ะ ข้อที่สอง สับปะรด สับปะรดช่วยต้านการอักเสบและเพิ่มพลังการย่อยโปรตีน อุดมไปด้วยโบรมีเลน ซึ่งเป็นเอนไซม์ชนิดหนึ่งที่ช่วยรักษาค่า พี เอช ของร่างกายให้สมดุล นอกจากนั้นยังมีวิตามิน บี กรดโฟลิก โพแทสเซียม โซเดียม และแมกนีเซียม สารอาหารที่สำคัญต่อร่างกาย ข้อที่สาม ใบสะระแหน่ ใบสะระแหน่มีน้ำมันหอมระเหยอย่างเมนทอล เป็นสารที่ให้ความสดชื่น และช่วยยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย และเนื่องจากใบสะระแหน่มีฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรีย จึงช่วยดูแลรักษาสุขภาพช่องปากได้ ช่วยให้ลมหายใจสดชื่น และรักษาสุขภาพเหงือกและฟันให้แข็งแรง นอกจากนี้แล้วสะระแหน่ยังช่วยลดอาการปวดฟัน ฟันผุ แผลในช่องปาก อันเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดกลิ่นปากได้ ข้อที่สี่ ส้ม ส้ม เป็นอาหารที่อุดมไปด้วยวิตามินซี ที่มีส่วนช่วยลดการอักเสบ ป้องกันเชื้อแบคทีเรีย สารพฤกษเคมีในผลไม้จำพวกส้ม ยังช่วยรักษาสมดุลแบคทีเรียในลำไส้ ลดอาการท้องผูก สาเหตุของกลิ่นปากได้ด้วย ข้อที่ ห้า มะนาว กรดซิตริกในมะนาว มีคุณสมบัติสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่อยู่ในช่องปากได้ และเพิ่มปริมาณน้ำลาย ช่วยชะล้างแบคทีเรียด้วยการดื่มน้ำมะนาว และสามารถนำเปลือกมะนาวมาเคี้ยวสักครู่ จะช่วยให้แบคทีเรียที่ทำให้เกิดกลิ่นลดลงได้เช่นกัน แต่หลังจากเคี้ยวแล้ว อย่าลืมบ้วนปากด้วยน้ำสะอาด เพราะมีกรดที่หากทิ้งไว้ในปากนานๆ ก็กัดกร่อนเนื้อฟันได้เช่นกัน ลองนำไปใช้กันดูค่ะ เพื่อสุขภาพช่องปากของเราและคนรอบข้าง ขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูล สสส ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า